รุก Channel สู้ด้วยกลสู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ AI มาฝาก FC ของ AI กันเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดู rerun แต้ม AI ใน EP นี้ครับว่าจะสู้กันได้สนุกแค่ไหนครับผมแล้วก็น่าศึกษาแค่ไหน AI เป็นหมากสีขาวครับผู้เล่น PlayOK เป็นหมากสีแดง AI เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยริมขึ้นไป มาดูว่าจะสู้กันได้ดุเดือด เลือดกระฉูดแค่ไหนใน EP นี้ อุปการซ้ายเนี่ยนานๆจะได้เห็น AI ใช้อุปการซ้าย เดี๋ยวเรามาศึกษากัน ก็กำลังรวบรวม รูปหมากของ AI อยู่นะครับทุกคน ก็สามารถติดตามรับชม รูปหมากที่มีความหลากหลายของ AI ใน playlist นะครับ ก็แยกไว้ให้แล้วนะครับ เอาละ EP นี้เดี๋ยวมาดูอุปการซ้ายสไตล์ AI กัน นานๆทีจะเห็น AI ใช้อุปการครับ จะเจาะม้าเทียมเข้าไหมเนี่ย AI ใช้3เบี้ยบุกไป ชกก่อนเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห กินไม่กลัวทิ่มเลย AI นี่ อย่างนี้ก็ต้องโดนนะ AI นะ AI ก็มีเป๋เหมือนกันครับ มา ไล่ จะเจาะยังไง AI เดี๋ยวเรามาดูกัน AI ปูเบี้ยคู่บุกขึ้นไปเลย ช็อตนี้ ไม่กลัวครับเดินม้ามาตำแหน่งนี้ ฮะมาทำไมครับเนี่ยม้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปครับเลี้ยวไปปัก เอ๊ะมีอะไรอุปการ ไปไปมามาเดี๋ยวเราดูกัน ม้าปีกซ้ายเหมือนจะมีพิรุธอะไรบางอย่าง เดินเรือดูเชิงครับ AI จะมาไม้ไหน AI มาไม้นี้ครับผมกินตัดแหวกเบี้ยไปเลย โอ้โหเอาครับเริ่มละ เริ่มชุลมุนละสำหรับหน้าขุนแดงจังหวะนี้ถ้าเราเป็น AI ทำไงดีครับเนี่ย มีใครเห็นแต้ม AI หรือเปล่า จังหวะนี้ AI ตัดสินใจทิ่มสูงครับไล่โคน ทำให้โคนใช้งานยากละจังหวะนี้ วางเรือได้มีอนาคตจริงๆสำหรับ AI ไปครับโอ้โหการคอมโบระหว่างเรือเบี้ยสูงแล้วก็โคนม้าอุปการซ้าย โอ้โหเนี่ยไม่เบาจริงๆจังหวะนี้ ขอกินเม็ด AI บอกไม่ให้ครับผมถ้าเราเป็น AI ทำไงดีช็อตนี้ AI ก็วางโครงสร้างแล้วครับ ดูครับเนี่ยโครงสร้างนี่ เหนียวแน่นจริงๆ บุกเลยครับผมกระทุ้งเข้าไป โอ้โหมีปัญหาซะแล้วสำหรับ ภายในครอบครัวของหมากสีแดงครับผม โดน AI ใช้โคนเขี่ยเข้าไป จังหวะนี้ AI จับม้ามาตีปีกขวาโอ้โหโดนตีพร้อมกันสองฝั่งทุกคน ปีกซ้ายเจอโคนปีกขวาเจอม้าอ้าว เพลินละผู้เล่น PlayOK เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันทุกท่าน ไปครับกินม้าไปเลย เป็นการดึงคอเสื้อเม็ดครับจังหวะนี้ แล้วโคนก็โดนสะกดแบบว่ายูหมัดเลยครับสำหรับปีกซ้ายของหมากสีแดง กินเปิดเลยครับจังหวะนี้ ปิดครับผมไม่ให้เข้ามา AI ทำไงดี AI เตรียมไว้แล้วผมเตรียมเบี้ยริมไว้แล้วช็อตนี้ โอ้โหเย่ แรงจริงๆเบี้ยริม น่าจะเอาไม่อยู่ครับทุกคน กินเปิดเลยจังหวะนี้ ดูครับเนี่ยจังหวะนี้รับเหลี่ยมภูผาไว้ก่อนครับ ฟาดเบี้ยสูงไปก่อนละกัน จะอยู่ไหมสำหรับ ผู้เล่น PlayOK โครงสร้างตั้งรับ ถ้าเราเป็น AI เดินไหนดีครับเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์หลบหลังเบี้ยไม่อยู่ครับผมจับเรือฟาดเข้าไปหนึ่งทีพัวเขาให้ หลบครับ ตามครับผมใช้ม้าจิกเข้าไปลูก โอ้โห น่าจะเป็นหนังชีวิตซะแล้วครับผมสำหรับขุนแดงโคนเม็ดก็จอจะโดนกินจนแล้วครับเนี่ยโอ้โหม้าก็โดนเรือจับดูครับเนี่ยโครงสร้างพร้อมใช้งานมากเลยครับ โอ้โหวิเคราะห์กี่ชั้นครับเนี่ยอ้าวหลบได้ครับ ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปครับไอซ้อนเรือเข้าให้ช็อตนี้โอ้โห หน้าขุนมีม้าเบี้ยเรือ เดินโคนมาช่วยซะหน่อยละไม่ไหวฮะลูกพี่ท่าทางจะแย่ จังหวะนี้หงายเบี้ยเสริมเข้าไป โอ้โห จังหวะนี้ดูครับเนี่ยม้าวางตำแหน่งได้สวยมากครับ ล็อกล็อกล็อกหมดเลยครับผม น่าจะต้องมอบตัวครับ แก้ไม่ได้แล้วช็อตนี้ แก้ยังไงครับเนี่ย เรือซ้อนอย่างนี้ ก็ต้องมอบตัวครับสำหรับขุนแดงครับผม AI ก็จับเรือ ตะปบทำรุกโจรขุนแดงไปในตำแหน่งนี้อย่างสุดยอดมากครับผม โอ้โห โครงสร้างของม้าอุปการซ้ายร้ายกาจจริงๆครับผม น่าศึกษามากเลยครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยกันนะครับทุกท่าน และรับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับ และขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI ที่ประชันหมากรุกใน EP ด้วยกันอย่างสนุกและก็น่าศึกษา เชื่อว่าเยาวชนที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชม บันทึกหมากของทั้งสองท่านนะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุขและความสนุกในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน